สวัสดีครับ Educator โจ้จากบริษัท Global Style Trading ครับ วันนี้จะมาสาธิตเทคนิคแบบ Advanced สี ORDEVE Addicthy ของ Milbon ครับ จุดเด่นของคอลเลกชันนี้ก็คือไม่มีเม็ดสีน้ำตาลเจือปน ก็ทำให้สีเนี่ยดูชัดเจนขึ้นเด่นชัดมากขึ้น แล้วก็มีเทคโนโลยีตัวหนึ่งเรียกว่า Clear Blue Base ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกลบเม็ดสีแดงและเม็ดสีส้มครับ ก็สำหรับนางแบบของเราวันนี้นะครับน้องนุชทำสีมาแล้วเนี่ยประมาณปีหนึ่งเราสังเกตเห็นว่าระหว่างโคนกับช่วงปลายผมของน้องนุชเนี่ยมีความแตกต่างกันตรงโคนเนี่ยอยู่ที่ระดับ 4 ตรงปลายอยู่ที่ระดับ 13 สำหรับนางแบบวันนี้ก็จะใช้เทคนิคการทำบาลายาจกับเทคนิคการห่อฟอยล์ควบคู่กัน 2 เทคนิค เพื่อทำให้ผมนางแบบเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น และก็สีสันสวยงามมากขึ้น เหมาะกับบุคลิกของนางแบบครับ การทำงานในวันนี้นะครับเราจะเริ่มจากการฟอกผมด้วยการห่อฟอยล์แล้วก็ต่อด้วยเทคนิคการทำบาลายาจครับ สำหรับไฮไลท์นะครับตรงที่เราห่อฟอยล์นะครับเราจะใช้ Milbon Addicthy ตัวไฮบริดบวกกับไฮโดรเจน 3% นะครับ สำหรับการห่อฟอยล์ส่วนตรงที่เราจะทำบาลายาจนะครับเราจะใช้ตัว Milbon Addicthy Hybrid กับ 9% เพื่อให้ยกระดับให้ได้ถึงระดับที่เราต้องการครับผม ครับสำหรับสีที่เราจะเลือกใช้ในวันนี้ก็คือตัว Addicthy ตัวสี Amethyst กับตัว Silver นะครับเพื่อผลลัพธ์ที่ดูออกม่วงม่วงเทาๆให้ผลลัพธ์ออกมาดูมีเสน่ห์ดูน่าสนใจมากขึ้นครับเหมาะกับบุคลิกของนางแบบด้วย งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเริ่มการผสมผลิตภัณฑ์ฟอกเพื่อทำเทคนิคไฮไลท์ห่อฟอยล์กันก่อนโจ้ใช้ Milbon Ordeve Addicthy Hybrid กับ Ordeve Addicthy 3% ในอัตราส่วน 1:1 จากนั้นเพิ่มออลเพกเบอร์ 1 ปริมาณ 3.75 ml เพื่อป้องกันเส้นผมระหว่างการทำเคมีครับ ขั้นตอนการทำงานเริ่มจากการแบ่งผมออกเป็น 4 ส่วนก่อนครับ ในการทำเทคนิคไฮไลท์ห่อฟอยล์โจ้จะแบ่งผมออกเป็นชั้นชั้นละประมาณ 1 นิ้ว จากนั้นใช้หวีหางตักซิกแซกช่อละประมาณ 3 มิลแล้วใช้แปรงลงผงฟอกสลับทีละชั้นจนทั่วศีรษะ เมื่อทำจนครบแล้วเราก็มาผสมผลิตภัณฑ์ผงฟอกเพื่อทำเทคนิคบาลายาจกันต่อเลยโจ้ใช้ Milbon Ordeve Addicthy Hybrid กับ Ordeve Addicthy 9% อัตราส่วน 1:2 แล้วผสมออลเพกเบอร์ 1 ปริมาณที่ใช้ 3.75 ml เพื่อป้องกันผมเสีย สำหรับเทคนิคบาลายาจให้เราทำช่วงบริเวณผมที่เราเว้นเอาไว้ โดยแบ่งช่อผมช่อละประมาณ 1 นิ้วแล้วใช้แปรงลงผงฟอกไล่ระดับเป็นรูปตัว V ตั้งแต่กลางจรดปลายแล้วค่อยๆไล่บริเวณผมเบาๆจนครบทุกช่อที่เว้นเอาไว้ ทิ้งเวลาเอาไว้ 45-60 นาที หรือเมื่อเช็คแล้วได้ระดับที่เราต้องการแล้ว เมื่อครบเวลาเราก็จะนำนางแบบไปที่เตียงสระเพื่อล้างผมให้สะอาด ในขั้นตอนนี้โจ้เพิ่มการบำรุงโอโลเพกเบอร์ 2 เข้าไปด้วย เพื่อเป็นการซ่อมแซมเส้นผมที่เพิ่งผ่านเคมีมาเมื่อสักครู่ ชโลมเบอร์ 2 ทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วล้างออก สระด้วย Milbon คาร์บอเนต 4.9 เพื่อทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกพร้อมปรับค่า pH ของเส้นผมและหนังศีรษะไปในตัว หลังสระผมโจ้จะทำการลองน้ำแช่ผมประมาณ 3 นาที เพื่อให้เคมีผงฟอกที่ตกค้างอยู่ออกให้หมด หลังจากนั้นจะใช้น้ำล้างอีก1ครั้ง แล้วไปลงสีกันต่อเลยครับ ขั้นตอนการผสมสี โจ้ใช้ ORDEVE Addicthy เฉด Amethyst กับ Silver Addicthy 6% ในอัตราส่วน 1:1 ตามด้วย Olaplex เบอร์ 1 ปริมาณ 3.75 ml เช่นเดิมครับ หลังจากเป่าผมนางแบบพอหมาด เราก็แบ่งผมออกเป็น 4 ส่วน โดยโจ้จะเริ่มลงจากแนวแบ่งผมทั้ง 4 ส่วนเลยครับ จากนั้นลงสีบริเวณโคนผมป้ายแบบ Zero Technique โจ้เริ่มจากส่วนท้ายทอยแล้วค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วลงต่อให้ทั่วบริเวณกลางถึงปลายผมลงจนครบทั้งศีรษะเลยครับ สำหรับสีเราจะทิ้งระยะเวลา 20 นาที โดยระหว่าง 20 นาทีเราจะทำการคอเช็คไปด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าเราลงสีทั่วทั้งศีรษะ เมื่อครบเวลาพานางแบบไปที่เตียงสระเพื่อทำการนวดสี เพื่อให้สีสม่ำเสมอก่อนจะล้างออกให้สะอาด จากนั้นสระด้วยแชมพูคอนน่าสูตรเพื่อผมทำสีโดยเฉพาะ ตามด้วยคอนน่าทรีทเมนต์นวดประมาณ 3-5 นาทีแล้วล้างออกครับ หลังซับผมให้มาโจ้ใช้คอนน่า Day and Night Oil เพื่อบำรุงเส้นผมและปกป้องสีผมครับ สเปรย์ต่อด้วย Creative Style Thickening Mist เพื่อเป็นการเสริมสร้างความยืดหยุ่นให้กับเส้นผมดูมี volume ขณะเป่าไดร์หลังจากนั้นจัดแต่งทรงผมกันครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการทำสีตัว Addicthy เทคนิค Balayage กับเทคนิคการห่อฟอยล์ผมก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับดูเป็นธรรมชาติเป็นไงบ้างคะนางแบบวันนี้
ชอบมากเลยค่ะ วันนี้หลังทำเสร็จก็ยังรู้สึกว่าผมยังคงดูมีน้ำหนัก แล้วก็ยังสุขภาพดีอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนช่วยเพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับบุคลิกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ก็หลังจากที่เราได้สีผมแล้วนางแบบเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยก็แนะนำเป็นแชมพูกับ conditioner ของคอนน่านะครับช่วย save สีผมให้สีผมเราอยู่ได้นานมากขึ้นคลิปนี้โจ้กับน้องนุชก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกด subscribe Global Thailand และติดตามผลงานดีๆของเราได้อีกนะคะ
บ๊ายบา
สวัสดีบ๊ายบาย
ย